สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ คลิปนี้คลิปเดียวเดือดครบทุกมุมครับ เรื่องแรก U17 ไทยจะไปได้ไกลกว่านี้แน่นอน ถ้าไม่มองข้าม 2 เพชรเม็ดลับจากยุโรป เรื่องที่ 2 ทีมไทยลีกติดต่อจริง แต่คำตอบคือยังไม่กลับจูดเบลขอเลือกสู้ต่อที่อังกฤษ เรื่องสุดท้ายครับ ความจริงที่เจ็บไม่ได้เพิ่งเลือกทีมชาติ แต่พร้อมมานานแล้ว แต่ไม่เคยถูกเรียก คลิปนี้ครับมีทั้งเดือดมีทั้งอึ้งและมีคำถามใหญ่ไปพร้อมกัน ทั้งหมดนี้ครับอยู่ในคลิปนี้ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย ก่อนจะเข้าประเด็นหลักนะครับ วันนี้มีโปรแกรมไทยลีกศึก BYD ซีรีออนซิกลีกวันนะครับ ปี 2026 นะครับเลกที่ 2 ต่อเนื่องเป็นนัดที่ 17 นะครับ ในวันที่ 17 มกราคมนะครับ ทั้งหมดมี 4 คู่ด้วยกันนะครับ เริ่มต้นที่อยุธยายูไนเต็ดนะครับ จะเปิดบ้านพบกับอุทัยธานี FC เวลา 18 นาฬิกา ต่อมาครับชลบุรี FC จะเปิดบ้านพบกับลำพูนวอริเออร์ 18 นาฬิกา 30 นาทีต่อมาครับสุโขทัย FC จะเปิดบ้านพบกับ PT ประจวบ FC เวลา 19 นาฬิกาและคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ พลังการ FC จะเปิดบ้านพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีทั้งหมดนี้ครับจะถ่ายทอดสดทาง AIS Sport นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ U17 ไทยจะไปไกลกว่านี้ ถ้าไม่มองข้าม 2 เพชรเม็ดลับจากยุโรป ผมพูดตรงๆนะครับ นอกจากเดวิดกาเบิร์ตแล้ว ถ้าทีมชาติไทย U17 นะครับ อยากยกระดับจริง ไม่ใช่แค่เข้าร่วม เราควรกล้าหนีบผู้เล่นเพิ่มอีกแค่ 2 ตำแหน่ง ไม่ต้องยกเครื่อง ไม่ต้องรื้อทั้งทีมครับ แต่เป็น 2 จุดที่เปลี่ยนสปีด เปลี่ยนมิติ และเปลี่ยนชะตาเกมได้เลยครับ คนที่ 1 ครับเลียมบราวน์อายุ 16 ปีครับ เล่นได้แบ็กซ้าย ปีกซ้าย ถนัดเท้าซ้าย ฤดูกาลนี้กับไมล์05 U17 ลงเล่น 11 นัดครับ ยิงไป 3 ประตู เลียมไม่ใช่แค่เด็กริมเส้นธรรมดาครับ สไตล์ของเขาคือปีกซ้ายกล้าลุยแบบราฟินยากล้าเลี้ยง กล้าดวล1ต่อ1กล้าตัดเข้าในยิงเอง ผมรู้นะครับ หลายคนจะบอกว่าตำแหน่งริมเส้นแบ็กชุดนี้ก็โอเคอยู่แล้วนะ แต่คำถามคือโอเคกับชนะมันไม่เหมือนกันครับเลียมคือผู้เล่นที่เพิ่มคลาสบอลเพิ่มความหลากหลายเกมรุก และที่สำคัญมากนะครับ เป็นเด็กจากเยอรมัน ชาติเดียวกันกับโค้ชแถมช่วยให้เดวิดกาเบิร์ตนะครับไม่โดดเดี่ยวอีกด้วย คนที่ 2 บลูคลิน พรอมมายอน อายุ 16 ปีครับเซนเตอร์แบ็กปัจจุบันนะครับเล่นให้กับ FC ไฮโฮเฟน U17 ลูกชายของเจฟฟี่ พรอมมายอน รูปร่างแข็งแรงครับ เกมปะทะดี อ่านเกมแบบเซนเตอร์ยุโรป ฟุตบอลระดับ U17 เอเชียครับ โดยเฉพาะรอบ 16 ทีมสุดท้ายขึ้นไป มันไม่ใช่แค่เกมสวย แต่มันคือเกมชนจริง เจ็บจริง และไทยขาดเซนเตอร์ที่รูปร่างได้เปรียบแบบนี้บรูคลินนะครับคือคำตอบในวันที่ต้องรับมือ ตัวใหญ่บอลยาว เกมลูกตั้งเตะ DNA จากพ่อผมเชื่อว่ามาเต็มแน่นอนครับ คาดการณ์นะครับ ไม่จำเป็นต้องเสริมทุกตำแหน่ง ผู้เล่นชุดเดิมที่พาทีมเข้ารอบเท่ากับไว้ใจได้ บวกเสริมแค่ 2 จุดสำคัญ ปีกแบ็กซ้ายที่มีคลาสเซนเตอร์ที่ชนได้จริง ผลลัพธ์คือทีมสมดุลขึ้น เกมรุกมีมิติ เกมรับไม่เปราะเวลาเจอของแข็ง และแฟนบอลล่ะครับคิดว่าจะกล้าเสี่ยงหนีบเด็กยุโรป 2 คนนี้ เพื่อโอกาสไปไกลกว่าเดิม หรือจะเล่นเซฟแล้วหวังปาฏิหาริย์เหมือนเดิม คอมเมนต์มาคุยกันครับ ทีมไทยลีกเรียกแต่ยังไม่กลับ จูดเบลขอสู้ต่อที่อังกฤษ ผมบอกเลยนะครับว่าประเด็นนี้ไม่ใช่เรื่องเงิน ไม่ใช่เรื่องชื่อเสียง แต่มันคือเรื่องของศักดิ์ศรีนักฟุตบอลครับ เมื่อมีข่าวว่าทีมจากไทยลีกติดต่อ แต่เจ้าตัวเลือกจะไม่กลับตอนนี้ คนคนนั้นก็คือจูดซุนซับเบล จูดเบลครับ ให้สัมภาษณ์ผ่านเพจวิเคราะห์บอลจริงจัง ยอมรับตรงๆว่าการพูดคุยกับทีมไทยลีกมันมีอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ผมอยากโฟกัสเต็มที่กับกริสบี้ทาวน์เซ็นสัญญาแบบ1+1 ถ้าฟอร์มยังดี มีโอกาสต่อสัญญาเพิ่ม เป้าหมายคือยืนระยะในยุโรปให้นานที่สุด ฟังแล้วบางคนอาจจะไม่พอใจครับทำไมไม่กลับมาไทย ไทยลีกไม่ดีตรงไหน แต่ลองคิดกลับนะครับ ถ้าคุณยืนอยู่ในระบบฟุตบอลยุโรปนะครับ แม้จะเป็นแค่ลีกทูอังกฤษ คุณจะยอมถอยง่ายๆไหม จูดเบลพูดชัดมากครับว่าผมอยากไปสูงกว่านี้ อยากสูงกว่าลีกทูไม่รู้จะได้ไหม แต่ก็จะพยายามให้ที่สุด นี่ไม่ใช่คำพูดของคนที่ดูถูกไทยนะครับ แต่มันคือคำพูดของคนที่ยังไม่ยอมแพ้กับความฝันครับ คาดการณ์นะครับ ถ้าจูดเบลยืนตัวจริงได้ต่อเนื่อง ฟอร์มสม่ำเสมอ ชีวิตนักฟุตบอลเข้าที่ เขาอาจจะขยับไปลีกวัน หรืออย่างน้อยได้ต่อสัญญาในอังกฤษ แต่ถ้าวันหนึ่งเส้นทางยุโรปมันตันนะครับ เขาก็พูดเองว่าอนาคตอาจจะกลับมาเล่นที่ไทยก็ได้ แปลว่าไทยไม่ได้หายไปไหน แค่ยังไม่ใช่วันนี้ครับ และแฟนบอลล่ะครับคิดว่าถ้าคุณอยากเห็นจูดเบลกลับมาเป็นสตาร์ไทยลีกตอนนี้ หรือปล่อยให้เขาสู้ในอังกฤษต่อไป คอมเมนต์มาคุยกันครับ ต่อเนื่องครับ ไม่ได้พึ่งเลือกไทย แต่ไทยไม่เคยเรียก จูดเบลครับ พร้อมมานานแล้ว แค่ไม่มีใครเห็นค่า ขอพูดตรงๆแบบไม่อ้อมนะครับ ข่าวนี้ถ้าอ่านผ่านๆอาจจะดูธรรมดา แต่ถ้าเข้าใจจริงๆ มันคือเรื่องที่โคตรเจ็บสำหรับแฟนบอลไทย เพราะความจริงคือจูดเบลไม่ได้เพิ่งตัดสินใจเล่นให้กับทีมชาติไทย เขาพร้อมมานานแล้ว แค่ที่ผ่านมาไม่มีใครเรียก จูดเบลครับให้สัมภาษณ์ผ่านเพจวิเคราะห์จริงจัง ย้อนเส้นทางชีวิตการค้าแข่งว่า ผมพร้อมเล่นให้กับทีมชาติไทย ตั้งแต่ย้ายเข้ามากริสบี้ทาวน์ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2025 แล้ว แต่ในช่วงนั้นอากิระนิชิโนะกับอิชิอิไม่เรียกทดลองใช้งาน ไม่เรียกช่วงฟีฟ่าเดย์ทั้งคิงส์คัพและเกมเยือนไต้หวัน ทั้งที่นักเตะพร้อม ทั้งที่เดินทางได้ ทั้งที่บอกชัดว่าอยากเล่น คำถามคือจูดเบลไม่ดีพอจริง หรือระบบเรามองเขาไม่ออก เด็กคนหนึ่งเล่นอยู่อังกฤษ ยืนระยะในลีกอาชีพ ประกาศชัดว่าพร้อมรับใช้ทีมชาติ แต่คำตอบที่เขาได้คือเงียบ จนกระทั่งวันหนึ่งครับ สมาคมฟุตบอลนะครับปลดอิชิอิออก และคนใหม่โทรหาเขาทันที หลังจากเปลี่ยนแปลงโค้ชนะครับแอนโทนีฮัสสันโทรหาจูดเบลด้วยตัวเอง เราจะเรียกคุณติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ทันที ไม่ลังเล ไม่มีต่อรอง จูดตอบรับทันที จูดเบลครับ เดินทางจากอังกฤษมากว่า 20 ชั่วโมง ถึงแคมป์วันแรก สตาฟบอกไปพักผ่อนได้ แต่จูดตอบไม่เอาขอซ้อมเลย เขาลงซ้อมทันที เพื่อสื่อสารชัดๆว่า ผมไม่ได้มาทดลอง ผมมารับใช้ทีมชาติ คาดการณ์นะครับ ถ้าไทยให้ความเชื่อมั่น ถ้าใช้งานถูกบทบาทจูดเบล จะไม่ใช่แค่ตัวเลือก แต่จะเป็นนักเตะที่มีคุณค่าในระยะยาว และที่สำคัญที่สุดนะครับ เขาไม่ใช่นักเตะที่เลือกทีมชาติจากกระแส แต่เลือกจากหัวใจครับ และแฟนบอลล่ะครับ คิดว่าระหว่างนักเตะที่ดังแต่ไม่อยากมา กับนักเตะที่พร้อมมานาน แต่ไม่เคยถูกเรียก ทีมชาติไทยควรให้ค่ากันแบบไหนมากกว่ากันครับ คอมเมนต์มาคุยกัน เรามาปิดท้ายกันที่แฟนไทยส่งใจเชียร์คืนนี้ เอราวัณ การ์นิเย่ประเดิมชุดใหญ่ทีมดังฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกลีกเอิงฝรั่งเศส แฟนไทยเตรียมเชียร์ครับ เอราวัณ การ์นิเย่แนวรุกทีมชาติไทย มีชื่อชุดใหญ่ล็องส์ครั้งแรกนะครับศึกฟุตบอลลีกเอิงลีกสูงสุดของฝรั่งเศสครับ เอราวัณ การ์นิเย่ครับปีกจอมทะลุทะลวงทีมชาติไทยในวัย 19 ปี ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส มีชื่อติดทัพชุดใหญ่ของสโมสรล็องส์ทีมดังแห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกปีแอเซสนะครับเฮดโค้ชของทีมได้ประกาศรายชื่อนักเตะชุดที่ล็องส์เปิดบ้านรับการมาเยือนของโอแซในศึกฟุตบอลลีกเอิงลีกสูงสุดของฝรั่งเศสครับ ปรากฏว่านะครับมีชื่อของเอราวัณ การ์นิเย่แนวรุกตัวเก่งทีมชาติไทยลุยลีกสูงสุดลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นครั้งแรก การมีชื่อในเกมนี้ครับถือเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของแข้งสายเลือดไทยในเวทียุโรปนะครับและมีลุ้นที่จะได้รับโอกาสลงสนามสัมผัสเกมแรกให้กับทีมชุดใหญ่ของสโมสรในค่ำคืนนี้ศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสฤดูกาล 2025 ครับล็องส์พบโอแซในวันที่ 17 มกราคมครับเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ช่องทางทมสดรออัปเดตอีกทีครับ แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ